안녕하세요 สวัสดีค่ะ คำศัพท์ภาษาเกาหลีวันนี้มาในหมวดของคำตรงกันข้ามค่ะ คำตรงกันข้ามในภาษาเกาหลีเขาพูดว่า 반대말 คำแรกเลยนะคะ 좋다 좋다 ดี 나쁘다 나쁘다 เลว 많다 많다 เยอะ 적다 적다 น้อย 싸다 싸다 ถูก 비싸다 비싸다 แพง 크다 크다 ใหญ่ 작다 작다 เล็ก 멀다 멀다 ไกล 가깝다 가깝다 ใกล้ 낮다 낮다 ต่ำ 높다 높다 สูง 길다 길다 ยาว 짧다 짧다 สั้น 가볍다 가볍다 เบา 무겁다 무겁다 หนัก 느리다 느리다 ช้า 빠르다 빠르다 เร็ว 쉽다 쉽다 ง่าย 어렵다 어렵다 ยาก 강하다 강하다 แข็งแรง 약하다 약하다 อ่อนแอ 덥다 덥다 ร้อน 춥다 춥다 หนาว 두껍다, 두껍다 หนา 얇다, 얇다 บาง 뜨겁다, 뜨겁다 ร้อน 차갑다, 차갑다 เย็น 맑다, 맑다 แจ่มใส 흐리다, 흐리다 เมฆมาก 시원하다, 시원하다 เย็น 따뜻하다, 따뜻하다 อบอุ่น 넓다, 넓다 กว้าง 좁다, 좁다 แคบ 깨끗하다, 깨끗하다 สะอาด 더럽다, 더럽다 สกปรก 어둡다, 어둡다 มืด 밝다, 밝다 สว่าง 바쁘다, 바쁘다 ยุ่ง 한가하다, 한가하다 ว่าง 시끄럽다, 시끄럽다 เสียงดัง 조용하다, 조용하다 เงียบ ได้คำศัพท์กันไปหลายคำเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกลับเข้ามาทบทวนกันด้วยนะคะ จะได้เก่งๆ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ อันยอง